รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับชาว Facebook ครับผมพี่เอครับ ผู้อำนวยการสถานีข่าวออนไลน์ครับ New Rescue ที วี ครับก็ วันนี้นะครับคงใช้เวลาประชาสัมพันธ์ข่าว กิจกรรมของเพื่อนๆกู้ภัย นะครับสักข่าวสองข่าวก่อน นะครับพอดีได้รับการประสานมานะครับ ก็หลายๆท่านก็คง ทานข้าวอยู่ นะพักรับทานอาหารอยู่ในขณะนี้นะครับก็ จะเป็นรายการสด นะครับก็สามารถแชร์กันได้ครับ มีกิจกรรมมาฝากเรื่องบุญ นะครับก็ขออนุญาตเริ่มก่อน แล้ววันนี้ท่าน นะครับเมทีสอง นะฮะก็ได้ทำการมอบอุปกรณ์นะครับ กู้ชีพ นะครับ ให้กับสว่างสรรเพชรนะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อวานก็ ก็ได้ลงข่าวไปเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะลงอีกทีหนึ่ง ขอบคุณท่าน เมนีสองนะฮะเฮียเปียกปานบุรีสะยันยนต์นะฮะวันนี้ก็ได้มอบอุปกรณ์เป็นเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ชุดผจญเพลิงนะครับให้กับ สว่างสรรเพชรหน้าเมืองสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ บ่ายสองโมงพอดีวันนี้แต่งตัวจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสามโมงจะต้องไปถ่ายรายการ นะฮะเป็นการบันทึกเทป และในการทำเบเกอรี่นะครับที่ชลบุรีซึ่งผมและทีมงานก็จะเดินทางกันไปวันนี้บ่ายสามโมง นะครับก็บางช่วงเราจะตัดเป็นไลฟ์สดเบื้องหลังการถ่ายทำบางคนอยากเห็นว่าพี่การถ่ายทำก็จะออกมาเป็น โฆษณาหนึ่งตัว หนึ่งชิ้นมันใช้เวลาแบบไหนนะฮะเดี๋ยวก็จะไปตั้งสตรีมมิ่งสด กันที่ชลบุรีให้ดูฮะว่าเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยฝ่ายจะมาออกเป็นสินค้าโฆษณาหนึ่งตัวเนี่ยมันทำมันยังไงครับข่าวแรกนะครับที่จะฝากมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้เกี่ยวกับของสว่างนะครับแก้ไข กู้ภัยชุมแสงก่อน กู้ภัยชุมแสงนะครับขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี จัดซื้อนะครับและก็ซ่อมรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน นะฮะอันนี้ก็ได้รับการประสานมาจากพี่ภูกิจนะครับ ว่าขอเรียนเชิญนะครับท่าน พี่น้องประชาชนที่ดูในการขณะนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไตเติ้ลให้สำหรับผู้ผู้ที่สนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีจัดซื้อและซ่อมรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน นะครับให้กับสมาคมกู้ภัยชุมแสงศิษย์หลวงพ่อจันทร์นะครับณอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ กองทุนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท กองทุนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถต่อได้หนึ่งลมหายใจของท่าน ถ้าผมฝากพี่น้องนะครับที่ดูในการขนาดนี้ นั่นท่านสามารถร่วมบุญได้ครั้งนี้นะครับ หากท่านไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานได้ก็บริจาคเงินร่วมได้ เลขที่บัญชีนะครับ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า แปด แปด เลขบัญชีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทีไม่ท่านใดไม่ทันไม่ต้องจดไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจของพี่ของทาง กู้ภัยชุมแสงให้นะครับถือโอกาสมาบอกบุญกันกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับท่านใดที่ไม่มีเวลาไปทำบุญเราก็สามารถร่วมบุญกันได้ในขณะนี้ครับท่านผู้ชมนะครับก็เลขที่บัญชี สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า แปด แปด บัญชีออมทรัพย์นะครับธนาคารกรุงเทพสาขาชุมแสง นะครับท่านใดที่มีความประสงค์นะครับอยากจะร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคี คร่าวๆที่ผมได้รับการประสานมาเนี่ยฮะเราจะทอดกันในวันที่ สิบสอง สิงหา หรือ สิบสาม นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้รอทางทีมงาน กู้ภัยชุมแสงซึ่งท่านใดอยู่ขนาดนี้มีรายงานสด นะฮะเข้ามาจัดที่ไหนนะครับแจ้งเข้ามา และพี่น้องกู้ภัยที่ใดมีกิจกรรมใดอยากให้สื่อเราช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวฟรี ไม่มีค่าตัวนะครับไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพราะปกติทุกครั้งที่ไปทำข่าวต้องกราบขอบคุณทุกมูลที่ทุกตัวนะครับในการต้อนรับทีมสถานีข่าวออนไลน์นิวและคิวทีวีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักและเรื่องของการเรื่องของอาหารเท่านี้เราก็ซาบซึ้งนะครับในการที่ท่านในการต้อนรับสื่อมวลชนเล็กๆของท่าน นะครับซึ่งผมเองยอมรับว่าเราเป็นสื่อหลักในวงการกู้ชีพกู้ภัยฮะที่ลุยทุกพื้นที่นะครับหากท่านมีปัญหาและเราช่วยเหลือกันได้เราก็จะช่วยเหลือกันนะครับเราจะไม่แบ่งสีเสื้อกันนะครับถึงผมเองจะเป็นลูกข่ายของสว่างเมธีนะครับ เราเองพี่น้องสีไหนมีปัญหาอะไรเราก็จะมาช่วยกัน นะวันนี้ก็ถือว่าการฝากบอกบุญมาก่อน นะครับในส่วนของ อ่า กู้ภัยชุมแสงนะครับที่ จะจัดงาน นะครับ ทอดพระป่าสามัคคีกันนะครับก็ขออนุญาตฝากฝากบุญ ฝากพี่น้องฝากแชร์บุญมาด้วยนะครับเนื่องจากรถคันดังกล่าวนะครับของ เอ่อกู้ภัย ชุมแสงครับรถตู้ได้ประสบอุบัติเหตุ นะครับ ในขณะที่ไปช่วยปฏิบัติงานอยู่ ก็ตอนนี้ นะฮะรถพัง นะครับข่าวต่อมานะครับขออนุญาตนะเรียนเชิญหน่วยกู้ภัยสว่างทุกหน่วย นะครับตามที่ชมรมกู้ภัยสว่างได้มีหนังสือประชุมใหญ่ประจำปีครั้งที่สามสิบหนึ่งณมูลที่สว่างเที่ยงธรรมนะครับธรรมสถาน อำเภอนะครับอรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนั้น นะเพื่อให้การในการประชุมนะครับเป็นไปที่เรียบร้อยจึงขอความร่วมมือหน่วยกู้ภัยสว่างทุกหน่วย ส่งรายละเอียดข้อมูลของหน่วย ท่าน ที่อยู่นะครับที่มาอย่างชมรมกู้ภัยนะครับคือที่ ตัวมูลที่สว่างพรกุศลนะฮะ วงเล็บชมรมกู้ภัยนะครับเลขที่ศูนย์ห้าแปดถนนบุญสิริตำบลท่าประดู่อำเภอ เมืองจังหวัดระยองนะครับหรือท่านใด ล่าสุดตอนนี้ข้อมูลส่งมายังไม่ถึงยี่สิบหน่วย เรามีพี่น้องห้าสิบเจ็ดวันหน่วยนะครับเจ็ด ห้าสิบเจ็ดวันตัวนะครับถ้าจำไม่ผิด ก็รีบรีบทยอยส่งมาหน่อย นะครับก็ก็เร่งรัดมาอีกทีนึงนะก็ฝากข่าวมาแล้วเราก็จะไปเจอกัน นะครับในการประชุมใหญ่พี่น้องกู้ภัยสว่างกันที่นะครับสว่างเที่ยงธรรม นะสถาน อรัญญประเทศครับในวันที่สิบหกทีมงานเราก็จะไปถ่ายทอดสดสำหรับสมาชิกกู้ภัยสว่างที่ไม่ได้เดินทางมานะครับเราก็จะไปถ่ายทอดสดกันในวันประชุมครั้งนี้ด้วยและก็กราบขอบคุณนะ ทางสมาคมผู้มาประกาศสงเคราะห์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ท่านใดก็มีข้อมูลข่าวประจำพันธ์ต่างๆแจ้งเข้ามาครับมูลที่ไหน มีการต่อบัตรตัวรถจัดกิจกรรมอะไรนะครับ ทิ้งข้อความไว้ที่ inbox ผมได้นะครับผมก็ยินดีจะช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวให้ รวมทั้ง Facebook และ ไลน์ นะครับเราก็จะช่วยกัน นะครับข่าวต่อมาก็จะเป็นข่าว ที่เราจะเปิดตอนนี้เราเปิดอบรมนะครับการสอน ซี พี อาร์ First Aid ของหลักสูตร Heart Saver นะครับของสถาบัน เซราของสถาบัน เอส เอ ผู้สอนโดยบริษัทเซรา International Medical Training Solution จำกัดนะครับในการนี้ก็ผ่านไปแล้วรุ่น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 แรกนะครับผ่านไปแล้วรุ่นรุ่นที่หนึ่ง และในเดือนหน้านะฮะเราก็จะจัดการสอน กันต่อ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับท่านใดที่สนใจ เรียน นะฮะในคอร์สนะครับในคอร์สของ อ่า Heart Saver ก็สามารถติดต่อได้นะครับหลักสูตรของ Heart Saver ก็ จะอีกรอบที่สองเนี่ยก็จะเริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับปกติเนี่ยต้องถามก่อน ปกติหลักสูตร Heart Saver นะครับเราจะได้ทั้งการ์ดนะฮะการ์ดบัตรสากลผมไม่ได้ถือมาขอโทษทีนะแล้วก็มีบัตรมีใบประกาศแล้วก็มีหนังสือเรียน นะครับทั้งสามสิ่งนะฮะปกติราคาชุดอุปกรณ์พวกนี้ สามพันห้าร้อย บาท นะฮะขออนุญาตแจ้งนิดนึงอายุของการ์ดมีหลายท่านถามมา อายุของการ์ดนะครับ ทุกสองปีท่านจะต้องมาสอบ สอบเพื่อขอรับการ์ดใหม่ นะหมายความว่าท่านเรียนกับเราไปแล้วท่านการ์ดของท่านจะมีอายุ สองปี สองปีนะครับของ เอ เอส เอ นะฮะที่ฉันที่ท่านใช้งานก็ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมก็ดีหรือจะนำไปใช้ในการสมัครงานตามนิคมต่างๆนะครับอย่างนี้หลายโรงงานอาจจะต้องผ่านหลักสูตร basic พวกนี้แม้กระทั่งเรียนเป็นแอร์โฮสเตสนะครับน้องๆที่เป็นจะเรียนแอร์โฮสเตสเราก็ก่อนที่จะไปสอบตั๋วแอร์ก็มาเรียนหลักสูตรพวกนี้ได้ก่อน นะฮะ Heart Saver First Aid ซี พี อาร์ เอ ดี นะครับก็เราเหลืออีกสองคอร์สนะครับแต่รอช้านะครับราคาเพียง สองพัน บาทผมว่าคุ้มมาก ราคานี้นะครับเรามี free break ให้แต่เราไม่ได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับเราถือว่า เราอยากสอนนะฮะแล้วก็ของ Heart Saver เนี่ยก็อยากเปิดสอนมีเพียงสามเดือนนะฮะสามหลักสูตรสามครั้งรุ่นที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับแล้วก็รุ่นที่สองจะเป็นเสาร์ที่สองครั้งแล้ววันเสาร์ที่สิบห้าและสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบและเสาร์ที่สิบสองและสิบสามสิงหาคมอย่ารอช้านะครับมีไม่เพียงไม่ไม่มาไม่เยอะเท่าไหร่ มีโอกาสแล้วอยากให้มาเรียน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวต่อฮะหลักสูตรที่ท่านถามมาเกี่ยวกับ Basic Life Support ตอนนี้ทาง บริษัทเซล่าครับเราก็จัดคอร์สนะฮะวันที่สิบแปด สิบเก้านี้แล้วสิงหา นะครับท่านใดสนใจก็แจ้งความประสงค์มาจำนวนจำกัดท่านละ สองพันแปดร้อย บาท หนึ่งวันนะฮะหลักสูตร Basic Life Support นะครับเราจะมีการเรียนเช้าและบ่ายเย็นมีสอบ นะฮะหลักสูตรที่เราสอนเราจะต้องมีการสอบนักเรียนของเรานะครับ ให้มีความเข้าใจว่าท่านสามารถปฏิบัติงานได้จริงเราไม่ต้องการเน้นการอบรมคนเยอะๆปล่อยออกไปแล้วคุณทำไม่ได้นะครับเราจะไม่พยายามทำแบบนั้น นะเราอยากได้คนละครั้งละยี่สิบถึงสามสิบ หรือหน่วยงานใดนะที่ดูผมในรายการอยู่ขณะนี้อยากให้ผมจัดทีมงานไปสอนก็ประสานมาเข้ามาได้นะครับที่ผมศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้า หน่วยงานไหนนะครับกู้ชีพไหนอยากกระจายเป็น private เองอยากติดต่อเรามาคุยกันติดต่อได้ครับสอบถามมาราคานะครับเราก็มีราคามาตรฐานอยู่ให้นะครับก็วันนี้ก็เป็นแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวช่วงสัก หกโมงเย็นเป็นต้นไปผมคงจะสตรีมมิ่งสดผม การถ่ายทำสินค้าตัวหนึ่ง โฆษณานะครับก็จะเป็นดูให้ดูเบื้องหลังว่า ไอ้ฝ่ายจะเป็นโฆษณาตัวหนึ่งอ่ะมันวุ่นวายกันขนาดไหนนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดตามได้กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามาดูนะครับและท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะช่วยกัน ร่วมรับบริจาคต่างๆก็แจ้งไปเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าหน้าเพจพิของกู้ภัยชุมแสงให้และหน่วยงานไหนนะครับที่ยังต้องการขอความช่วยเหลือทางด้านไหนผมเองในฐานะเป็นสื่อเล็กๆนะครับแต่เราก็ยินดีที่จะช่วยท่านประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับโดยที่ท่าน จะไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ ขอบพระคุณนะกราบขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็คงใช้เวลาเกินมาตั้งห้านาทีบอกสิบนาทีกราบขอบคุณทุกท่านแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยใกล้ เอาวันหวยออกนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกราบขอบคุณอีกครั้งดูย้อนหลังได้นะครับขอบขอบคุณสวัสดีครับ